วันนี้เดี๋ยวพูดคุยกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูภาพ ทั้งตลาดแล้วก็กลุ่มแบงก์กับคุณณัฐวุฒิวงศ์เยาวลักษณ์ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้อยู่กับพวกเรานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณบูม
สวัสดีครับคุณแสบคุณมนแล้วก็ท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมอ้าวนะฮะเอาตลาดหุ้นก่อน เดี๋ยวค่อยไปถามเรื่องของการวางเกมกลุ่มแบงก์จะวางเกมแบบไหนอย่างไรนะครับ แต่ถามเรื่องของตลาดหุ้น
ค่ะ
วันศุกร์โดนมาเยอะเลยนะฮะจากกลุ่มแบงก์นี่แหละนะครับ
ค่ะ
ในมุมมองตลาดณขณะนี้เนี่ยคุณคุณบูมมองอย่างไรครับ
ครับผมก็สำหรับช่วงนี้นะครับต้องบอกว่าเอ่อหุ้นเนี่ยมันรับรับข่าวดีไปพอสมควรนะครับอย่างกลุ่มแบงก์ก่อนหน้านี้ก็เก็งกันว่างบจะออกมาดีก็เลยไล่ราคากันขึ้นไปนะครับแล้วก็เหมือนเขาเก็งว่าตัวกนง.เนี่ยจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ประมาณสัก
ค่ะ
ศูนย์จุดสองห้า ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยพวกแบงก์ใหญ่หรือแบงก์ขนาดกลางเนี่ยก็ยังได้ประโยชน์ก็เลยเก็งกำไรแต่พอผลประกอบการออกมาแล้วมันไม่ได้เป็นไปตามคาดเนี่ยมันก็เลยทำให้มีแรงขายออกมาค่อนข้างแรงหน่อยนะครับก็โดยเฉพาะ BBL กับ KBank ที่ผลประกอบการเขาจะต่ำกว่าคาด หน่อยนะครับตัวนี้เราก็เลยมองว่าอ่าหลังจากนี้เนี่ย SET น่าจะเริ่มพักฐานแล้วเท่าที่เห็นเนี่ย เราเริ่มเห็น fund flow ต่างชาติเข้าก็จริงนะครับแต่กลุ่มที่อ่าราคาสูงเนี่ยมันจะมีแรงขายทำกำไรแล้วเขาก็ไปซื้อกลุ่มที่ราคายังไม่ปรับตัวขึ้นมากนักนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่เราเห็น
ค่ะ
outperform ออกมาจะเป็นหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กด้วยที่เริ่ม outperform นะครับอย่างนี้เนี่ยมันจะเริ่มเป็นสัญญาณว่าอ่ะตัวใหญ่เนี่ยถ้าตัวใหญ่ไม่มาหนุนเนี่ยดัชนีก็จะปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างยากแหละอ่า
อืมครับผม
ครับก็เลยทำให้ SET เนี่ยน่าจะเริ่ม sideway แล้วนะครับ
ครับผมอ้าวนะครับเอ๊ะเท่าที่ดูแล้วเนี่ยณขณะนี้เนี่ยจุดแนวรับแนวต้านต่างๆมันอยู่ณจุดไหนอย่างไรครับคุณบูมครับ
อืม
สำหรับ SET ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สำหรับ SET จุดแนวรับตอนนี้จะอยู่หนึ่งหกเจ็ดศูนย์นะครับแนวต้านมีอ่าหนึ่งหกเก้าศูนย์ก็คือเล่นในกรอบตรงนี้ถ้าหลุดเจ็ดศูนย์อ่าอันนี้ก็ค่อนข้างแบบเริ่มส่งสัญญาณซึมลงตั้งแต่หลุดหนึ่งหกแปดศูนย์ลงมาถ้าหลุดเจ็ดศูนย์นี่จะค่อนข้าง confirm ว่า ซึมต่อเนื่องนะครับเพราะพวก อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ย่อตัวลงต่อเนื่องด้วยเช่นกันครับ
ครับผมภาพแบบนี้เป็นภาพที่ไม่ได้บวกเลยใช่ไหมฮะกับตลาดหุ้น
ใช่ครับถ้าในเชิงเทคนิคนะครับภาพไม่ค่อยบวกแต่ถ้าไปดูพวกแบบ fund flow อ่ะ fund flow ยังเข้านะครับเงินบาทยังถือว่าค่อนข้างแข็งนะครับมันก็เลยแบบเวลาลงมันเลยแบบเป็นลักษณะแบบค่อยๆลงมันจะไม่ได้ลงแรงเพราะ fund flow ยังช่วยหนุนอยู่ครับ
อืมต้องถามคุณบูมแบบนี้คือวันนี้เนี่ยในฝั่งของจีนเองเขาก็ประกาศออกมาข่าวดีเหมือนกันในการให้ทัวร์เข้ามาสู่ ประเทศต่างประเทศแล้วนะฮะไทยคือหนึ่งในนั้นแหละแล้วก็คาดว่าจะเข้ามาแบบถล่มทลายพอสมควรอยู่เหมือนกันคุณบูมมองว่าปัจจัยนี้มันจะช่วยเหลือตลาดได้บ้างไหมครับหรือว่า
ประเทศ
<laughs> รับรู้กันไปแล้ว
ครับสำหรับปัจจัยนี้เรามองรับรู้ไปพอสมควรนะครับตั้งแต่ที่เขาบอกเปิดประเทศวันที่แปดนะครับคนก็เล่นกลุ่มท่องเที่ยวหรือจริงๆเวลาทัวร์เข้ามาเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์หลักๆเลยก็คือสนามบินกับท่องเที่ยวนะครับแต่กลุ่มอื่นๆเนี่ยมันอาจจะได้รับประโยชน์ด้วยแต่ว่ามันอาจจะเขาเรียกว่าถูก
อืม
offset ไปกับต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้นตามพวกอ่ะ ค่าไฟฟ้าก็ดีนะครับเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นมาก็ดีนะครับแต่ถ้ากลุ่มที่ได้หลักๆเลยเนี่ยท่องเที่ยวกับ ท่าอากาศยานแต่ถามว่าสองกลุ่มนี้มันเป็นกลุ่มใหญ่ที่จะช่วยดัน SET ได้ไหมสมมติว่าแบบโหขึ้นแรงๆเลยแค่สองกลุ่มนะครับและที่เหลือแบบทรงตัว SET มันก็จะขึ้นได้ไม่ค่อยไกลมากเท่าไหร่ด้วยนะครับเพราะว่าไม่มีกลุ่มแบงก์มาหนุนไม่มีค้าปลีกแล้วก็ไม่มีในส่วนของตัว
อืม
พลังงานนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับ
ครับ อ้าวนะครับเพราะฉะนั้นโดยกลยุทธ์นั่นก็คือทำอย่างไรดี
ครับผมก็สำหรับช่วงนี้เราจะมองไปที่ตัวกลางตัวเล็กเป็นหลักนะครับว่าอ่ะรู้แล้วว่าตอนนี้ตลาดไม่ได้ขึ้นเยอะแล้วหนึ่งคือมองตัวกลางตัวเล็กสองคือมองตัวที่จ่ายปันผลสม่ำเสมอด้วยช่วงนี้อาจจะต้องมองว่าเข้าไปพักเงินหน่อยก็ดีนะครับ
อืม
ก็สองตัวที่เอามาฝากเป็นตัว ที ดับเบิลยู พี ซี กับตัว บี เอ Lead นะครับ
อืม ที ดับเบิลยู พีซี
พีซี
ครับ
ใช
ค่ะ
กับ
่
บีเอ
ครับ
REIT นะฮะโอเคครับผม
อ่า ใช่ครับ
ยังไงครับ
อย่างตัว ที ดับเบิลยู พี ซี นะครับก็ทำธุรกิจ แป้งมันสำปะหลังนะครับก็คือรับซื้อมันสำปะหลังมาแล้วก็มีโรงงานโม่แป้งอ่ะอันนี้ก็คือกระจายอยู่ทางโซนภาคเหนือกับภาคตะวันออกเป็นหลักนะครับก็ เขาเป็นอันดับสองของในอุตสาหกรรมเลยนะครับยอดขายประมาณ แปดพัน ล้านต่อปีแล้วเขาก็ ทยอยขยายธุรกิจต่อเนื่องจากแป้งมันสำปะหลังปกติเป็นแป้งมันสำปะหลังดัดแปลงนะครับก็ให้ฟังก์ชันที่ดีขึ้นแล้วก็มีไปสู่พวกเส้น วุ้นเส้นเส้นก๋วยจั๊บอะไรพวกนี้เพิ่มเติมตอนนี้มีขยายไปที่เวียดนามด้วยนะครับก็
อืม
ที่เราชอบเนี่ยเพราะว่าหนึ่งคือธุรกิจเขาค่อนข้างเป็นแบบ recurring เพราะว่าคนเนี่ยยังยังต้องกินต้องใช้
ครับ
ตลอดนะครับแต่สิ่งที่เขาน่าสนใจเนี่ยคือ ธุรกิจเขาเป็น seasonal นะครับ seasonal เนี่ยธุรกิจจะดีตอนไตรมาสสี่กับไตรมาสหนึ่งจะแย่ไตรมาสสองกับไตรมาสสามนะครับถ้าเราไปดูกราฟประกอบเนี่ยจะเห็นเลยว่า กราฟเนี่ยพักมาตั้งแต่เดือน สิงหานะครับพักมาอยู่ตรงนี้แหละก็คือประมาณห้าบาทถึงห้าบาทห้าสิบเล่นในกรอบตรงนี้เลย แล้วก็พอไตรมาสสี่ถ้าผลประกอบการดีถ้ามองย้อนกลับไปอีกช่วงกุมภามีนาหุ้นมันมักจะมีแรงเก็งกำไรเข้ามาตามผลประกอบการนะครับอันนี้เราก็มองว่าอ่ะ รับข่าวไปพอสมควรหุ้นยังพักยังไม่รับข่าวเรื่องงบไตรมาสสี่กับไตรมาสหนึ่งอย่างนี้เนี่ยแปลว่าอ่ะถ้าซื้อตรงนี้ความเสี่ยงค่อนข้างต่ำนะครับใครที่ชอบเสี่ยงต่ำๆอาจจะต้องถือรอหน่อยตัว ที ดับเบิลยู พี ซี ก็น่าสนใจแนวรับเราให้ห้าบาทถึงห้าบาทสิบห้านะครับแนวต้าน ใกล้ๆหน่อยมีห้าบาทห้าสิบแต่ถ้าใครถือยาวได้เรามองไปถึงหกบาทนะครับ
อืม
ครับผม
ค่ะ
อ้าวนะครับโอเคนี่คือตัวของ ที ดับเบิลยูพีซีครับไปดูอีกตัวหนึ่งฮะ
ที ดับเบิลยูพีซี
บี เอ REIT นะครับ
บี เอ
ครับผม บี เอ Lead อันนี้เป็นเจ้าของสนามบินสมุยนะครับ ก็คือเรียกว่าเป็น leasehold อ่าก็จากที่ เอ่อ เอส พี เอฟ เขาออกไปนะครับ บี เอ ก็ตั้งตัวใหม่มาแทนก็คือเป็นตัว บี เอ Lead นะครับ ตัวนี้ก็เป็น leasehold นะครับ อายุยาวๆไปเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่งเริ่มตั้ง
อืม
แต่สิ่งที่แตกต่างระหว่าง เอส พี เอฟ กับ บี เอ Lead เนี่ย เอส พี เอฟ เขามีรายได้สองส่วนก็คือ fix กับ float อ่า fix เนี่ยก็คือค่าเช่าปกติ float เนี่ยมันไป float ตามจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปที่สมุย แต่ตัว บี เอ Lead มันกิน fix อย่างเดียวนะครับ ต้องบอกอย่างนี้อ่าแต่ที่ราคาขึ้นมาเนี่ยเพราะว่า fix ที่เขาบอกเนี่ยมันจะจ่ายอัตราผลตอบแทนอยู่ประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเทียบที่ สิบ บาทราคา par เนาะอ่ะ
ค่ะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าพอคนเห็นความไม่แน่นอนอ่าเริ่มวิ่งเข้ามาหาตัวที่ให้อยู่ค่อนข้างดีเนี่ยตัว บี เอ Lead ถือว่า ค่อนข้างปลอดภัย เพราะว่า บี เอ จะจ่ายผลตอบแทน fix ให้ใช่ไหมครับ ความน่ากังวลเนี่ยหรือความเสี่ยงมันจะไปอยู่ที่ บี เอ แทนว่าแล้ว บี เอ จะมีเงินมาจ่ายไหม อ่าอันนั้นที่เรากังวล แต่พอมาดูปุ๊บนักท่องเที่ยวเข้ามา รายได้ บี เอ เพิ่มขึ้น บี เอ กระแสเงินสดดีขึ้น เพราะฉะนั้นการจ่าย ค่าเช่าที่เป็น fix เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหานะแต่ว่าอย่างน้อยซื้อไปอ่ะราคา par ที่ สิบ บาทอย่างน้อยได้ผลตอบแทน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ อย่างตรงนี้ผลตอบแทนอาจจะลดเหลือประมาณสัก ห้าปลายๆถึงหกต้นๆนะครับเพราะว่าราคาเขาขึ้นมาพอสมควร
อืม
แล้วก็ รู้สึกปลายปีที่แล้วจะยังไม่ได้จ่ายปันผลนะครับเขาออกมาตอนประมาณเดือนพฤศจิกายน เพราะฉะนั้นเนี่ยไตรมาสหนึ่งปีนี้นะ
เตรียมรับปันผล
ก็คือ รวมไตรมาสสี่ปีที่แล้วเนี่ยเพราะขอโทษ
กลับ
เขาออกตอนปลายไตรมาสสามเขาเลยไม่จ่ายปันผลของไตรมาสสามแต่ตอนนี้เนี่ย
อ่า
ถ้างบไตรมาสสี่ประกาศเนี่ยเขาจะให้ปันผลของไตรมาสสี่บวกของส่วนที่เก็บมาจากไตรมาสสามด้วยอ่าต้องบอกงี้ปันผลจะเยอะเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าจะดูไม่ได้เนอะหลังจากนี้มันจะลดลงเพราะมันจะจ่ายเป็นไตรมาสต่อไตรมาสแหละครับผม
อืม ครับผมอ่ะนะครับโดยแนวรับแนวต้านอยู่ณจุดไหนอย่างไรครับ
แนวรับเราให้ไว้ สิบบาทเจ็ดสิบถึงสิบบาทแปดสิบนะครับแนวต้านมี สิบเอ็ดบาทสิบถึงสิบเอ็ดบาทสามสิบนะครับก็ถ้าช่วงนี้ดูจะเห็นกลุ่ม REIT เนี่ยมันขึ้นทั้งกลุ่มเลยนะครับอ่าต้องบอกนี้ก็
อืม
อืม
เลยอ่าตัวนี้ก็น่าสนใจในกลุ่ม REIT ที่อ่าเอามาเล่าให้ฟังกันเพิ่มเติมเป็นทางเลือกครับ
ครับผมอ้าวไปที่คำถามที่เราจะถามกันในวันนี้นะฮะนั่นคือกลุ่มแบงก์ตกลงว่าเราจะวางเกมกันแบบไหนอย่างไรดีครับคุณบูมครับ
ค่ะ อืม อ่าคำถาม ค่ะ
ครับสำหรับกลุ่มแบงค์นะครับกลุ่มแบงค์ต้องบอกว่าอ่ารอนิดนึงนะครับรอให้สะเด็ดน้ำหน่อยเพราะว่าอย่างที่บอกมันมีแรงเก็งกำไรมาแล้วตอนนี้กลายเป็นว่ามีแรงขายเพราะว่างบมันผิดคาดนะครับต้องรอสะเด็ดน้ำนิดนึงเพราะอะไรเพราะปีนี้เนี่ยพอเศรษฐกิจกลับมาเติบโตอ่ากลุ่มแบงค์ส่วนใหญ่ โลนเขาเติบโตตามเศรษฐกิจอยู่แล้วนะครับข้อแรกข้อที่สองเนี่ยพอมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารแห่งประเทศไทย ก็มีโอกาสที่ตัว net interest margin เขาจะดีขึ้นด้วยนะครับอ่าก็ใครที่สนใจเก็บเนี่ยเราก็ยังมองแบงก์ใหญ่นะครับย่อลงมาเยอะๆอ่าไม่ต้องรับข่าวแล้วเดี๋ยวรอ
อืม
กนง.ขึ้นดอกเบี้ยผมว่าน่าจะมีการเก็งอีกรอบหนึ่งก็คือหนึ่งคือต้องดูกนง.ขึ้นดอกเบี้ยเมื่อไหร่สองคือ พวก อ่าเขาเรียกว่าตั้งสำรองเนี่ยมันเริ่มลดหรือยังถ้าเริ่มลดปุ๊บ ดอกเบี้ยขึ้นด้วยเนี่ยกลุ่มแบงก์นี่จะกลับมาดีเลยนะครับ
ครับครับอ่าฮะอ่ากลุ่มแบงก์ใหญ่เอากลุ่มไหนดีเอาตัวไหนดีฮะ
ครับก็จริงๆตัวที่โดนเยอะๆจะเป็น KBank กับ บี บี แอล นะครับงั้นขอดูสองตัวนี้ก่อนนะครับอย่าง KBank แนวรับมันจะอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบ ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับถ้าลงไปตรงนั้นแล้วรับได้เนี่ยสร้างฐานได้เรามองว่าอ่ะโอเคจะซื้อถือยาวๆหน่อยไม่น่าไม่น่าไม่น่ากังวลแล้วเพราะว่า เหมือนไพ่เปิดแล้วแล้วมันมีแรงขายออกมาแล้วตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วนะครับ
ครับผมอ่ะนะครับแล้ว
ส่วนอีกตัวหนึ่ง บี บี แอล นะครับตัว บี บี แอล ตัว บี บี แอล เนี่ยจะต้องรอนิดนึงนะครับแนวรับหลักๆที่เรามองไว้มันจะอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับอ่าตรงนี้มันถือว่าค่อนข้างสูงเพราะก่อนหน้านี้เขาจะถูกเก็งกำไร
อ่า
เพราะว่ามองว่าเอ่อ เอ็น พี แอล เขาจะต่ำเนี่ยตั้งสำรองต่ำเพราะพอร์ตส่วนใหญ่จะเป็น corporate
ครับผมอ้าวนะครับเพราะฉะนั้นก็สองตัว KBank กับ บี บี แอล แต่ ไม่ต้องรีบรอให้สะเด็ดน้ำแต่ว่ากนง.เขาจะประชุมกันวันที่ยี่สิบห้านะเพราะฉะนั้นก็ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ อาจจะดักได้ไหมคุณบูมหรือว่ารอก่อนดีกว่า
ถ้าดักอาจจะดักได้หน่อยๆต้องบอกอย่างนี้ก็คือถ้าอยากเล่นดักก็อ่ะเล่นปุ๊บอ่าถ้าเขาประกาศขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย เด้งอาจจะขายออกก่อนได้นะครับ
อ่าครับผมเอาละ
เพราะอย่างที่บอกมันต้องรอสองปัจจัยคือกนง.กับ ตัวโลนโกดแล้วก็ ตั้งสำรองต้องลดลงด้วยนะครับตอนนี้คนกังวลเรื่องตั้งสำรองที่อยู่ดีๆไตรมาสสี่มันเยอะมากทำให้คนกังวลว่าเอ๊ะ
เอ็นพีแอลด้วยอ่า
แล้วปีนี้เศรษฐกิจมันแย่หรือเปล่าสำรองจะตั้งตั้งเยอะขึ้นหรือเปล่าจริงๆมันเป็นสัญญาณตรงนั้นหรือเปล่าที่คนกังวลมากกว่า
ครับผมเอาล่ะครับไปที่คำถามอื่นๆได้เลยครับพี่มนต์ครับ
ค่ะคำถามจากนักลงทุน เค เค พี ค่ะ
เค เค พี นะครับ เค เค พี ก็อ่อนตัวลงมาด้วยเช่นกันแนวรับตอนนี้อยู่ประมาณเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะครับถ้าเข้าโซนตรงนั้นเนี่ยก็มองว่าอ่ะทยอยซื้อได้เพื่อรับปันผลก็ได้นะครับเพราะ เค เค พี กับพวก Tisco เนี่ยปันผลเขาจะค่อนข้างเด่นมากในในกลุ่มแบงก์อยู่แล้วนะครับและอันนี้ก็รับข่าวไปพอสมควรในเรื่องของข่าวร้ายนะครับว่าลงมาจากเจ็ดสิบหกเหลือเจ็ดสิบเอ็ด ก็ แนวรับเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเอ็ดแนวต้านมี เจ็ดสิบสองจุดห้าถึงเจ็ดสิบสี่ ครับ
ค่ะ ค่ะตัวต่อไป เอ โอ ที ล่ะคะ
AOT นะครับ AOT ยังใช้ได้นะครับ ยังยืนเหนือพวกเส้น อี เอ็ม เอ ทุกเส้น แล้วก็เป็นตัวที่ได้ประโยชน์ตัวแรกเลยนะครับ จากนักท่องเที่ยวด้วยก็แนวรับ เจ็ดสิบสี่ แนวต้านมี เจ็ดสิบหกถึงเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ
ค่ะ
ค่ะ อ่ะอีกกลุ่มหนึ่ง S H R ค่ะ
SHR นะครับ เป็นท่องเที่ยวของสิงห์โฮเทลนะครับ S Hotel ก็ตอนนี้กราฟก็ยังค่อยๆปรับตัวขึ้นดีนะครับ แนวรับหลักๆ สี่บาทสามสิบ แนวต้านมี สี่บาทห้าสิบ แล้วก็ สี่บาทหกสิบ นะครับ
ส่วน ซี พี โอ ล่ะคะ
ซี พี โอ มันมีแรงขายออกมาแต่ว่าก็ยังสร้างฐานได้นะครับอันนี้ต้องรอสะสมพลังรอบใหม่นิดนึงนะครับ แล้วก็รอพวกค่าสัญญาณ อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี เริ่มผงกหัวขึ้นหน่อย ตอนนี้มันยังอ่อนตัวลงนะครับ ก็แนวรับหลักๆอยู่
ค่ะ
หกสิบแปด แนวต้านมี เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสอง นะครับ ก็ต้องรอนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ แล้ว Advance ล่ะคะ
อืม
Advance นะครับ Advance ก็ขึ้นมาเลี้ยงตัวออกค่า Advance ก็ถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วันด้วยนะครับ แนวรับหลักๆเลยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดถึงสองร้อย นะครับ แนวต้านมี สองร้อยหกถึงสองร้อยสิบ นะครับ Advance ก็ได้ผลดีจากที่ ดี แท็ก กับ True เขาควบรวมกันด้วยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
พอเขาควบรวมกันปุ๊บ การแข่งขันมันก็จะลดลงด้วยครับ
อือฮึเอาอีกสักสองสามตัวครับพี่มนต์ครับ
ค่ะ Triple I ค่ะ
Triple I นะครับ อ่า ขึ้นมาเลี้ยงตัวออกข้างอย่าหลุดนะครับ เส้น อี เอ็ม เอ สิบ วันที่ สิบสี่จุดเก้า ไม่หลุดยังลุ้นขึ้นต่อได้แนวต้านมี สิบห้าจุดเจ็ด แล้วก็ สิบหกจุดห้า ตามลำดับครับ
ค่ะ ไปที่หุ้น mai กันบ้างนะ Warrix ค่ะ Warrix
นี่ทีมชาติไทยนะ
วอลลิกนะครับวอลลิก
Warrix ค่ะ
โอ้ วอลลิกยังดีต่อเนื่องนะครับ มีวันนี้ย่อลงมาหน่อย แนวรับหลักๆอยู่ เก้าบาทสิบ นะครับ แล้วก็แนวต้านอ่ะ มองว่าไปเปลี่ยนสเปซได้แถวๆ สิบ บาทถึง สิบบาทยี่สิบ ครับ
ค่ะ
ครับ
อ่าแล้วดีเดนทัลดีค่ะตัวดีดีเดนทัล
อ่ะ
ดี Dental นะครับ ดี Dental ก็ขึ้นมาจากเปิดประเทศเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะลูกค้าเขาส่วนใหญ่เป็นนัก อ่า อ่า เป็น
ต่างชาติค่ะ
ชาวต่างชาตินะครับที่เข้ามาทำฟัน อ่า อันนี้แต่สัญญาณเนี่ยมันเริ่มเกิด dead cross ในเส้น ห้า วันกับ สิบ วัน อาจจะต้องพักฐานกลับมาที่เส้น สองร้อย วัน นิดนึงที่แถวๆ ห้าบาทห้าสิบ ถึง ห้าบาทเจ็ดสิบ นะครับ อ่า ถ้าพักฐานตรงนั้นได้ อ่า ก็ลุ้นกลับไปที่แถวๆ เจ็ดบาทห้าสิบ แปดบาทได้อีกทีนะครับ
ค่ะ
ครับผมเอาล่ะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับคุณณัฐวุฒิครับ
อ่า
ยินดีครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดี
ครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ